คนอยู่ไกลกะได้ซน คนหลายคนกะได้เบิง เปิดเบิงในเด้อเว็บไซต์ เพื่อได้เห็นเจ้าของ สวัสดีค่ะ ดิฉัน Hotel Sierra Four Sierra Quebec India ค่ะ
Hotel Sierra Four Victor Echo Papa ค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ภายในงานมินิไอบอลนะคะ ของชมรมนักวิทยุสมัครเล่นขอนโทนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ หางบัตรทุกบัตรมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมายในค่ำคืนนี้อย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ รวมไปถึงบรรยากาศกิจกรรมมากมายในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับตอนด้านหน้านะคะก็จะมีโปรเจคเตอร์นะคะถ่ายทอดสดของสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดนครสวรรค์นะคะกำลังถ่ายทอดสดอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท hotel sierra six alpha november dot com ค่ะ
เข้ามาลงทะเบียนแล้วก็เรียนเชิญถ่ายรูปไปที่ระลึกนะคะ ที่ซุ้มประตูขอนโทนนะคะ ท่านมาถึงแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้จะได้รู้ว่าท่านมาถึงขอนแก่นจริงๆแล้วนะคะ และสำหรับท่านใดที่มีสาวงามมาด้วยในค่ำคืนนี้นะคะ เชิญส่งเข้าร่วมประกวดสาวงามงานไอบอลขอนโทนในค่ำคืนนี้ได้ ติดต่อที่เพื่อนสมาชิกชมรมขอนโทนเสื้อสีส้มๆนะคะ เรียกได้เลยนะคะ ลองเรียกหรือจะมาติดต่อที่ข้างเวทีก็ได้นะคะ
สมาชิกทุกท่านนะคะทุกกลุ่มทุกชมรมนะคะทุกสมาคมนะคะเข้าสู่งานมินิไอบอลขอนโทนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บูธให้ท่านได้เลือกซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวิทยุหรือว่าเป็นเสื้อของชมรมขอนโทน เป็นหมวก แล้วก็ของที่ระลึกต่างๆของชมรมนะคะ รวมไปถึงอ c เซสซอรี่ต่างๆ เกี่ยวกับวิทยุสื่อสาร ก็ เป็นบูธของแฮมสยามนะคะ ท่านก็อยากได้อะไรไปเลือกซื้อเลือกชมได้เลยในค่ำคืนนี้ อย่ากลับไปมือเปล่านะคะ หางบัตรทุกบัตรมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ย้ำอีกครั้งว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะคะ และที่สำคัญเลยท่านใดที่มาจอดรถแล้วยังไม่ได้รับบัตรนะคะ ติดต่อที่ทางเข้าได้เลย กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายการจราจรนะคะ ที่ทางเข้าหรือจะเป็นตรงที่พอร์เทเบิลนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแจกบัตรสำหรับทุกท่านรถทุกคัน
ค่ะเรียนเชิญคุณธวัชชัยนนทิงนะคะขึ้นบนเวทีกล่าวรายงานงานมินิไอบอลขอนโทนค่ะ
กระผมนายธวัชชัยนนทิง ขอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานมินิไอบอลชมรมนักวิทยุสมัครเล่นขอนโทนจังหวัดขอนแก่น ในครั้งนี้ ให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกได้รับทราบ การจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้เพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์ทำความรู้จักกัน แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป การจัดงานในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดความรักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ทั้งที่มาร่วมงานในวันนี้ และที่ไม่ได้มาร่วมงาน แต่ทั้งนี้กระผมเชื่อว่าจิตวิญญาณของการเป็นนักวิทยุสมัครเล่น ยังคงอยู่ในใจเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ยังไม่มีวันเสื่อมคลายในโอกาสนี้ กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงานณบัดนี้ ขอเรียนเชิญครับผม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่าน นายกสมาคม ชมรมเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่น ที่มาจากทางไกล และอยู่ในเขตพื้นที่ คณะกรรมการชมรมนักวิทยุสมัครเล่นขอนโทน และแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่มาร่วมงาน กระผม นายเสด็จเหมือนสิงห์ นามเรียกขานนักวิทยุสมัครเล่น Hotel Sierra Four Delta Foxtrot Tango ประธานชมรมนักวิทยุสมัครเล่นขอนโทนจังหวัดขอนแก่น มีความยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เพื่อนสมาชิกทุกท่าน จากหลายพื้นที่ และหลายจังหวัด ที่ให้เกียรติเสียสละ เวลาอย่างจริงใจ แม้นท่านจะอยู่ที่ห่างไกล แต่ตราบใดที่สัญญาณไปถึง คุณคือเพื่อน กิจการนักวิทยุสมัครเล่น ไม่มีพรมแดน ไม่แบ่งชนชั้น เชื้อชาติ ศาสนา ทุกคน เป็นนักวิทยุสมัครเล่น ต่างเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องกัน เราทั้งหลาย จะร่วมกัน ทำสิ่งที่ดี มีประโยชน์ต่อส่วนรวม เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี ต่อองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว Hotel Zero One Alpha พระบิดาแห่งการสื่อสารของพวกเรา และหวังอย่างจริงใจว่า ทุกท่าน จะมีความสนุก และมีความสุข สิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง กระผม ยินดีน้อมรับ ที่จะแก้ไข ปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้น ในโอกาสต่อไป บัดนี้ ได้เวลา อันสมควร กระผม ขอเปิดงาน มินิ อายบอล ชมรมนักวิทยุสมัครเล่น ขอนโทนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
หมายเลขหกนะคะ มาจากมุกดาหารนะคะ ชมรมกู้ภัยธงแดงนะคะ ขอแรงเชียร์แรงใจของ โฟร์ บี เอส ไอ หน่อยนะคะ แล้วก็ไม้ไม้นะคะ อยู่ตรงไหนคะ ชูมือหน่อยค่ะ ผู้สนับสนุนนะคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหน ขอแรงเชียร์แรงใจหน่อยนะคะ เชียร์เหลือเกินให้ขึ้นมาประกวด แต่ตอนนี้ไม่เห็นหน้าเลยอะ อยู่ตรงไหนคะ ชูมือด้วยค่ะ ชูมือด้วย ชูมือด้วยค่ะ พวงใหญ่ๆด้วยนะ ไม่ได้ชูอย่างเดียว เดินออกมาด้วยค่ะ เดินออกมาด้วยค่ะ โฟไม้ไม้กับ โฟร์ บี เอส ไอ ค่ะ อยู่ไหนคะ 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 มุกดาหารค่ะ มุกดาหารค่ะ ขอนโทน อยู่ไหนคะ ขอนโทนสนับสนุนนะคะ ขอแรงใจให้หนูขึ้นมาประกวดให้นะคะ แต่ไม่เห็นกำลังใจเลย
ก็ขอเชิญท่านนะครับรับประทานอาหารไปพลางๆนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้นะครับเราเราจะได้รู้ว่า ชมรมไหนจะสวยที่สุดนะครับวันนี้นะครับ
ธนบัตรเฉลิมพระเกียรติสองรางวัลนะคะสอง ผู้โชคดีนะคะโต๊ะที่สามสิบสามเลขที่ศูนย์สี่ค่ะ
โต๊ะที่สามสิบสามเลขที่ศูนย์สี่ครับมีไหมครับมีไหมครับ
และก็โต๊ะที่หกสิบเจ็ดเลขที่ศูนย์แปดนะคะ
โต๊ะที่หกสิบเจ็ดเลขที่ศูนย์แปดครับ มีไหมครับมีไหมครับ ถ้ามีเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ จับต่อเลยครับจับต่อเลยครับ อ๋อรับรางวัลก่อนนะครับเอาด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าหรือเปล่าครับโอเคครับผม
ได้รับเซ็นเซอร์ถอยหลังหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ มอบมอบเลยครับมอบมอบเลยครับมอบรางวัลเลยครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับติดรถยนต์นะครับ
มาหรือยังคะโต๊ะที่หกสิบเจ็ดเลขที่ศูนย์แปด
มาแล้วครับมาแล้วครับ หกสิบเจ็ดศูนย์แปดครับ
ค่ะ โต๊ะที่สามสิบสามเลขที่ศูนย์สี่มาหรือยังคะ
สามสิบสามศูนย์สี่มาหรือยังครับ มีไหมครับ สามสิบสามศูนย์สี่นะครับ โอเคครับจับใหม่ครับ อ๋อมีมี อ๋อครับผมครับผมมีอยู่ครับมีอยู่ครับมีอยู่
ค่ะรางวัลต่อไปนะคะเรียนเชิญโฮเทลสลัดทีที
โอเค
โอ ที นะคะ
ได้แล้วใช่ไหมครับผมขอบคุณขอบพระคุณมากครับ
ประธานชมรมนักวิทย์ที่สมัครเล่นชัยภูมิลุ่มน้ำชีนะคะมอบสายอากาศโฟเด็ดไดโฟนหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับลงลงได้เลยครับลงได้ครับ
โต๊ะผู้โชคดีนะคะเป็นโต๊ะที่ห้าสิบสาม
สามสิบสี่ครับทางนี้เลยครับ โอเคครับผมถ่ายรูปด้วยครับอันนั้นถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปด้วยครับผม ครับผมถ้าโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
น้องยาหง ขอมาให้เต็มตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็จะคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านกันแน่ไปมา ลงน้ำตาเคย ผมเอาไอ้ยาไปวางเขาเลยเอามาฉันในการเอาอีกาตำฟังบอกเคยได้โกหก ล้อเลียบส่งไปตามตรงหากินใจถ้ามีสาวครูที่ซ้ำได้เด ดับชีลีชนะคือพี่อายุเดลตะกี้อย่างที่น้องดูนังที่เอาหลังนะตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่ว่าเลือดังนก น้องเฮาว่าเป็นน้ำกันเสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกกะเบาเฮานั้นตำสะกด สีมาบุญเกมจุดพ้นมองหาวาสนาชาวนา ที่สัมพอ น้อเพียงดี ใส่ข้อสามารถพิเศษเราอาจารย์นี่ กลับจากแนว